ข้าวไม่ร้อนค่ะ พอดีทานไปมันก็จะเย็นเนาะ ม่าไม่ชอบทานข้าวเย็นเพื่อนๆ การที่เราเอาใจใส่ดูแลท่านนะคะ เราไม่ได้อวยนะคะ อันนี้ก็คือแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ ที่เราได้ดูแลอาม่าให้มีสุขภาพใจนะคะ พระในบ้านของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ชอบกับข้าวก็คือหมูสะเต๊ะนั่นเองนะคะ เราก็เลยมาต้องเอาข้าวใส่ปากให้ค่ะ เพื่ออาม่าได้อิ่มท้อง ข้าวไม่ร้อนค่ะ พอดีทานไปมันก็จะเย็นเนาะ ม่าไม่ชอบทานข้าวเย็นส้มค่ะ เป็นแกงส้มที่มีหัวไชเท้านะคะ เราก็เราทำเองค่ะ ไม่เผ็ดมาก ก็ก็จะเป็นเมนูที่อร่อยที่สุด ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สุขที่เราสร้างได้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ วันนี้ตอนเช้าได้ทานหมูสะเต๊ะกับแกงทานมื้อเช้าแสนอร่อยกันนะคะ ดูแลเป็นหมูสะเต๊ะค่ะ เป็นอาหารที่อาม่าชอบนั่นเอง เพราะว่านอนมาสองคืนแล้ว ไม่ทานเอง เราตัวต้องป้อนท่านค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้ท่านได้มีอาหารเลี้ยงร่างกายนะคะ เพื่อนๆ ส่วนเย็นค่ะ เราก็ต้องไปเบฟมาให้ท่าน เป็นข้าวที่อุ่นนิดนึงค่ะ ทานไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับผู้สูงวัยเนาะ ที่บ้านไหนที่ดูแลผู้สูงวัยค่ะ เพื่อนๆ ต้องดูแลอาม่าค่ะ วันนี้ทานข้าวไม่ทานข้าวเองนะคะ วันนี้เพราะว่าน่าจะเบื่ออาหารค่ะ เพื่อนๆ การที่เราเอาใจใส่ดูแลท่านนะคะ เราไม่ได้อวยนะคะ อันนี้ก็คือแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ ที่เราได้ดูแลอาม่าให้มีสุขภาพทานมื้อเช้าแสนอร่อยกันนะคะ ดูแลส้มค่ะ เป็นแกงส้มที่มีหัวไชเท้านะคะ เราก็เราทำเองค่ะ ไม่เผ็ดมาก ก็ก็จะเป็นเมนูที่อร่อยที่สุด เพราะว่านอนมาสองคืนแล้ว ไม่ทานเอง เราตัวต้องป้อนท่านค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้ท่านได้มีอาหารเลี้ยงร่างกายนะคะ เพื่อนๆ ส่วนสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เรามาทานอาหารกันนะคะเพื่อนค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ส้มค่ะ เป็นแกงส้มที่มีหัวไชเท้านะคะ เราก็เราทำเองค่ะ ไม่เผ็ดมาก ก็ก็จะเป็นเมนูที่อร่อยที่สุด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เรามาทานอาหารกันนะคะเพื่อนค่ะ ได้ความสุขตัวเราเองนะคะ เป็นผู้ที่มีความสุขที่สุดค่ะเพื่อนๆข้าวไม่ร้อนค่ะ พอดีทานไปมันก็จะเย็นเนาะ ม่าไม่ชอบทานข้าวเย็น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เรามาทานอาหารกันนะคะเพื่อนได้ความสุขตัวเราเองนะคะ เป็นผู้ที่มีความสุขที่สุดค่ะเพื่อนๆ อาหารใจพวกเราก็ให้อาม่าเต็มที่อยู่แล้วค่ะ หน้าที่ของเราก็คือดูแลอาม่านั่นเองนะคะ ทานค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกเย็นค่ะ เราก็ต้องไปเบฟมาให้ท่าน เป็นข้าวที่อุ่นนิดนึงค่ะ ทานไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับผู้สูงวัยเนาะ ที่บ้านไหนที่ดูแลผู้สูงวัยค่ะค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อน การที่เราเอาใจใส่ดูแลท่านนะคะ เราไม่ได้อวยนะคะ อันนี้ก็คือแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ ที่เราได้ดูแลอาม่าให้มีสุขภาพใจนะคะ ผักในบ้านของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เรามาทานอาหารกันนะคะเพื่อนๆ การที่เราเอาใจใส่ดูแลท่านนะคะ เราไม่ได้อวยนะคะ อันนี้ก็คือแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ ที่เราได้ดูแลอาม่าให้มีสุขภาพ เป็นหมูสะเต๊ะค่ะ เป็นอาหารที่อาม่าชอบนั่นเอง เพื่อนๆ การที่เราเอาใจใส่ดูแลท่านนะคะ เราไม่ได้อวยนะคะ อันนี้ก็คือแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ ที่เราได้ดูแลอาม่าให้มีสุขภาพค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบส้มค่ะ เป็นแกงส้มที่มีหัวไชเท้านะคะ เราก็เราทำเองค่ะไม่เผ็ดมากก็ก็จะเป็นเมนูที่อร่อยที่สุด เป็นกำลังใจให้กันค่ะเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณในการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดี กินเองอยู่สองสามคำ ก็เลยต้องมาป้อนให้แต่กินแต่กับข้าวค่ะ ร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพใจที่แข็งแรงค่ะ ก็คือนี่ค่ะ เราเอาใจใส่ค่ะเพื่อนๆ เราทำงานด้วยใจค่ะ ทำงานด้วยใจเราก็จะได้วันนี้ตอนเช้าได้ทานหมูสะเต๊ะกับแกงข้าวไม่ร้อนค่ะ พอดีทานไปมันก็จะเย็นเนาะ ม่าไม่ชอบทานข้าวเย็นสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เรามาทานอาหารกันนะคะ เพื่อนได้ความสุขตัวเราเองนะคะ เป็นผู้ที่มีความสุขที่สุดค่ะเพื่อนๆวันนี้ตอนเช้าได้ทานหมูสะเต๊ะกับแกงข้าวไม่ร้อนค่ะ พอดีทานไปมันก็จะเย็นเนาะ ม่าไม่ชอบทานข้าวเย็นค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบเพราะว่านอนมาสองคืนแล้ว ไม่ทานเอง เราตัวต้องป้อนท่านค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้ท่านได้มีอาหารเลี้ยงร่างกายนะคะ เพื่อนๆ ส่วนร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพใจที่แข็งแรงค่ะ ก็คือนี่ค่ะ เราเอาใจใส่ค่ะเพื่อนๆ เราทำงานด้วยใจค่ะ ทำงานด้วยใจเราก็จะได้ป้อนข้าวหมดแล้วนะคะ ก็ให้กินค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบความสุขที่เราสร้างได้ค่ะ เห็นแล้วก็มีความสุขค่ะ ต้องค่ะ ดูแลพระในบ้านของเรานะคะ ให้ท่านได้มีความสุขนั่นเอง สุขกายสุขใจ สุขภาพก็จะได้แข็งแรงค่ะ ทั้งร่างกายและจิต วันนี้ตอนเช้าได้ทานหมูสะเต๊ะกับแกงใจนะคะ ผักในบ้านของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ป้อนข้าวหมดแล้วนะคะ ก็ให้กิน ทานมื้อเช้าแสนอร่อยกันนะคะ ดูแล ค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบอาหารใจพวกเราก็ให้